ลวงที่ดี ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดแข็งของเขาเลยนะครับ ซึ่งเราก็พะวงในการที่จะต้อง เน้น
และนี่ก็เป็นทางด้านของโค้ชหนุ่ยนะครับวาทะสั้นๆแต่โดนใจครับเดี๋ยวไปดูทางด้านของรอยเตอร์โมเลล่าครับกุนซือของศรีสะเกษเมืองไทย FC วันนี้ว่าเขารู้สึกยังไง
ประลองเป็นนักเตะที่มีทักษะและก็มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเหตุผลที่เอาลงวันนี้เพราะว่าอยากแก้ไขปัญหาในด้านของฝั่งซ้ายที่เรามักจะเสียประตูหรือพลาดบ่อยๆนะครับ ซึ่งก็ทำได้ดีแล้วก็พยายามเติมเกมรุกได้ดี ทีนี้เนี่ยเรา พยายามเต็มที่ในเกมวันนี้นะครับ แต่แค่พลาดแค่นิดเดียว ซึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูผลงานอีกหนึ่งทีมครับจากทีมร่วมจังหวัดครับอย่างชลบุรี FC ที่ออกไปเยือนของทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดครับว่าเป็นยังไง ฉลามชลชลบุรี FC ครับทีมอันดับ 3 ของตารางไทยพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้เกมนี้ออกไปเยือนของทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดที่สนามมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงท่ามกลางแฟนบอลที่เต็มความจุของสนามครับ 6,500 คนเริ่มเกมครับเชียงรายได้บุกก่อนนะครับจากจังหวะนี้เลออนโดนะครับอัมซัมเขานะครับลุยเข้าไปในเขตโทษ ชลทิศครับสกิดขาล้มลงเชียงรายได้จุดโทษทันทีครับแล้วก็เป็นทางด้านของวสันต์รับหน้าที่สังหารไม่พลาดครับ 1-0 เจ้าถิ่นขึ้นนำทันทีและนี่ก็คือประตูจาก 25 เกมลีกของวสันต์ทำเอาแฟนบอลเจ้าถิ่นนั้นดีใจกันเลยทีเดียวฉลามชลของเราครับได้ลุยขึ้นมาบ้างจากจังหวะนี้อนุชากิจพงศรีครับแบ็กซ้ายตัวเก่งขึ้นเกมทางด้านซ้ายครับดวลกับพานุพงศ์แทงบอลต่อให้กับณเทิดจ่ายให้กับพิภพได้ยิงเอาละครับเป็นประตูครับไล่มาแล้วฮะ1-1ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับจากเจ้าชายกบของเรานี่เอง เจ็บเลยหรือเปล่าครับจากจังหวะนี้ทำเอาแฟนๆของฉลามชลเนี่ยที่ตามมาเชียร์ถึงเชียงรายหลายร้อยชีวิตสะใจกันตามกันครับ หลังจากถูกตีเสมอครับเจ้าถิ่นเชียงรายจังหวะนี้สวนกลับเร็วโดยทางด้านของเลตินครับลูกนี้เปิดโค้งมาแม่นให้กับวสันต์ล็อกเข้าซ้ายยิงด้วยขวาโอ้โหเป็นประตูครับหายเลยทีเดียวลูกนี้2-1ครับเอาละยุ่งแล้วครับสำหรับฉลามชลของเรางานเข้าเป็นครั้งที่2แล้ว เชียงรายยังคงบุกต่อเนื่องครับได้ฟรีคิกจากจังหวะนี้เอาซัมคาวอีกแล้วปั่นบอลฉลับเรียบร้อยครับ3-1มาดีเหลือเกินครับสำหรับเจ้าถิ่นวันนี้ยูเลียนซูซานแกนี่ยืนถูกที่ถูกเวลาจริงๆ ฉลามชลครับของเรายังไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับจังหวะนี้นัทเทอร์ได้บอลมองครับแล้วโยนมาหน้าประตูให้เนเอ้าลูกนี้มงโดนเป็นประตูครับไล่มาแล้วครับ3-2พิภพครับวิ่งไปเก็บบอลจะเอามาเล่นแต่เป็นทางด้านของอลอนโซคาวันโยครับนายทวารของเจ้าทีมเนี่ยพยายามที่จะไปขวางนะครับไม่ให้เล่นเนฟามิโน่เนี่ยพยายามที่จะวิ่งเข้าไปคุยด้วยนะฮะอ้าวล้มลงไปครับทางด้านของคาวันโย แม่เป็นทางด้านของชลบุรีครับไล่เข้ามาสนุกเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ ชลบุรีครับโหมบุกหนักบ้างอนุชากิจมุงศรีครับมาที่ริมเส้นมองโยนมาอีกครั้งหนึ่งเอาได้มงครับพิภพเป็นประตูครับตรงนี้ตีเสมอครับเป็น3-3แล้วสำหรับฉลามชลแม้ไม่ยอมจริงครับจังหวะนี้เขาทำได้สวยงามมากเลยทีเดียวครับสนุกมาก ท้ายเกมครับเชียงรายลุยมาบ้างครับโยนยาวมาหน้าประตูมงตั้งเข้าจังหวะนี้ยังไงมาเข้าทางของสนองครับจิ้มเอ้าเป็นประตูครับ 4-3 แล้วสนับสนองชัยประโคมอดีตนักเตะของศรีราชาซูซูกิ FC ครับแสบจริงๆลูกนี้ยืนถูกที่นะครับ7ประตูเข้าไปแล้วครับสำหรับเกมนี้ ต้องมาดูกันว่าฉลามชลของเรานั้นจะเอาคืนได้หรือเปล่า เวลาที่เหลือครับฉลามชลนั้นพยายามที่บุกอย่างหนักนะฮะแต่ไม่ทันครับผมอาจารย์ทวีอินทรแก้วนะครับเป่าหมดเวลาการแข่งขันฉลามชลชลบุรี FC ของเราบุกไปพ่ายให้กับกวางซ่งเชียงรายยูไนเต็ดสุดมัน แม่เป็นยังไงบ้างครับกับผลงานของทั้งสองสโมสรของเราต้องบอกว่า
อืม ครับ ถูกใจกันเลยทีเดียว
สนุกสนานครับผม
นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอย่างที่ทุกๆสื่อนะทั้งเอกชนแล้วก็ภาครัฐนะครับนำเสนอเรื่องของผู้ประสบอุทกภัย
ครับผม ครับผม ครับ น้ำท่วม
น้ำท่วมอยู่ขณะนี้นะครับรายการของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งรายการนะครับที่ส่งกำลังใจ
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับให้กับผู้ที่ประสบภัย
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าคุณผู้ชมนะครับจะอยู่ที่ชลบุรี
ครับ
นะครับแต่อาจจะมีญาติพี่น้องนะครับที่กำลังเดือดร้อนอยู่ขณะนี้
ครับผม
นะครับเราก็ขอส่งกำลังใจด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับทางบริษัทของเรานะครับ
ครับ ครับผม
ก็มีการช่วยเหลือนะครับถึงที่เลยนะฮะก็นำสิ่งของไปบริจาคนะครับนำนู่นนำนี่เยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ ครับผม
นะครับติดตามแล้วกันแล้วก็คอยช่วยเหลือนะครับมีอะไรที่พอจะช่วยแบ่งปันกันได้นะครับช่วยกันแล้วกัน
ครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับมีสรุปตารางคะแนน
ครับผม
นะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปด้วยนะครับกับ FC Fever
อ่า ครับผม
กับเราทั้งสองคนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหน
ครับ
นะฮะอย่าเพิ่งไปดูละครกันนะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ครับผม เดี๋ยวกลับมาครับ
บุหรี่เนี่ยอันตราย และมันจะอันตรายมาก ถ้าลูกเลียนแบบ
นี่ ลูกมันเลียนแบบแล้ว ดับ
เดี๋ยวมัน บ้านต้องปลอดบุหรี่จริงๆกันทุกที่อะ
โอ้โหพี่แอฟ เดี๋ยวนี้เป็นเถ้าแก่แล้วนะเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยเว้ย
โอ้แน่นอนตีคนมารวยช่วยไม่ได้
อะจี เปลี่ยนเมียด้วยปะเนี่ย
โอ้โหถามนี้งานเข้าเลยเนี่ยรถมันก็เก่าไปตามกาลเวลาละตีเอ้ยแต่สิ่งที่ไม่ยอมเปลี่ยนนี่ก็คือเมียกับเคเบิลเนี่ยนะตีเพราะเคเบิลเนี่ยนะตียิ่งนานคุณภาพก็ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งปีใหม่รายการก็ถูกใจจริงๆบริการก็รวดเร็วขึ้นมากพนักงานก็น่ารักบริการกันเองเหมือนเมียที่บ้านเป๊ะเลย
โอ้โหพูดเงี้ยคิดถึงเมียที่บ้านเลยเนี่ยกลับบ้านไปกอดเมียนอนดูเคเบิลดีกว่าฮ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 ่า
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะช่วงนี้ครับช่วงนี้นะครับก็เป็นธรรมดาธรรมเนียมของรายการของเรานะครับก็จะมีตารางคะแนนครับรวมถึงโปรแกรมนัดต่อไปนะครับของสโมสรนะครับทั้ง 3สโมสรว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับทีมไหนมีโปรแกรมทีมไหนไม่มีโปรแกรม
ครับผม ครับ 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 ครับผม
นะครับโดยที่ตารางคะแนนนะครับเดี๋ยวให้ปอเนี่ยไปสรุปตารางคะแนนกันหน่อยไปที่ปอเลยครับ
ครับผมสำหรับตารางไทยพรีเมียร์ลีกนะครับที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นที่1ครับบุรีรัมย์ PA ฮะมี59คะแนนครับจากการแข่ง24นัดนะครับชลบุรีของเรานั้นตามมาอันดับ3ครับมีอยู่46คะแนนนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยต้องน่าบอกว่าน่าเสียดายทีเดียวครับที่ไปพ่ายของทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดมาที่2ก็เป็นทางด้านของเมืองทองยูไนเต็ดครับแข่งน้อยกว่าเรา1นัดแต่ก็นำเราอยู่4แต้มเลยทีเดียวครับตอนนี้มาดูอีกหนึ่งทีมครับพัทยายูไนเต็ดครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างหวือหวานะฮะเอาชนะของทางด้านศรีสะเกษเมืองไทย FC มานะครับตอนนี้ก็เก็บเพิ่มไป3แต้มมาอยู่ที่อันดับ6แล้วนะครับแข่ง27นัดมี38แต้มนะครับส่วนทีมน้องเล็กของจังหวัดชลบุรีของเรานะครับศรีราชาซูซูกิ FC ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีการแข่งขันนะครับทำให้อันดับก็ยังอยู่ที่17นะครับมี22แต้มจาก25นัดนะครับอยู่ในโซนที่ถือว่าอันตรายเลยทีเดียวครับตอนนี้โซนแดงนะครับส่วนท้ายตารางก็เป็นทางด้านของขอนแก่น FC ครับอยู่อันดับสุดท้ายครับมี21แต้มแต่แข่งมากกว่าศรีราชาของเราอยู่1นัดครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมนะฮะตารางคะแนนในสัปดาห์ล่าสุด
ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ
นะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูโปรแกรม
ครับผม
ของแต่ละทีมดีกว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ปอเนี่ยรับหน้าที่นะครับโปรแกรมอีกสักหนึ่งทีแล้วกันหนึ่งทีนะ
ครับ ครับผม
ไปเลยครับ
เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับวันพุธที่ 26 ตุลาคมนี้ครับการแข่งขันฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA คัพนะครับรอบ 5 ระหว่างอาร์มี่ยูไนเต็ดเปิดสนามกีฬากองทัพบกครับต้อนรับการมาเยือนของฉลามชลของเราครับชลบุรี FC เวลา 19 นาฬิกาครับต่อที่วันอาทิตย์ครับที่ 6 พฤศจิกายนครับข้ามไปเดือนหน้าเลยครับชลบุรี FC ครับจัดบอลนัดการกุศลครับ King of Knockout ครับหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็จะเป็นการพบกับทางด้านของนาวีแบงค์ไส้ง่อนครับทีมดังจากลีกเวียดนามครับโดยชลบุรีของเรานั้นจะเปิดสนามชลบุรีสเตเดียมครับเตะในนัดนั้นครับผมเวลา 18 นาฬิกาไปต่อที่วันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายนครับเป็นโปรแกรมของทีมชาติไทยครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับโซนเอเชียรอบ 20 ทีมสุดท้ายกลุ่ม D นัดที่ 4 โดยในเกมนี้จะออกไปเยือนของทางด้านเศรษฐีน้ำมันครับซาอุดิอาระเบียที่สนามกรุงริยาดครับเวลาก็น่าจะประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับโดยประมาณไปต่อที่วันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายนครับไทยพรีเมียร์ลีกครับพัทยายูไนเต็ดไปเยือนของทางด้านกระต่ายแก้วครับบางกอกกล๊าส FC สนามลีโอสเตเดียมครับเวลา 18 นาฬิกาเวลาการแข่งขันและสนามอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เราประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมในเขตกรุงเทพครับยังไงต้องคอยเช็คอีกทีหนึ่งและในนัดสุดท้ายครับวันเสาร์ที่ 26 พฤศจิกายนครับไทยพรีเมียร์ลีกเดอะบูมารีนครับศรีราชาซูซูกิ FC จะเปิดสนามซูซูกิสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของโอสถสภา M150 สระบุรีครับเวลา 18 นาฬิกาครับแม่ตารางคะแนนตอนนี้ก็ต้องบอกว่า
อ่า
แม่ หายใจรดต้นคอจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวตารางท้ายตารางนี่
ครับ อืม ครับ
คือต้องเร่งทำผลงานแล้วสำหรับ3 ทีมในจังหวัดชลบุรี
รวมถึงโปรแกรมนัดต่อไปด้วยนะครับก็คุณผู้ชมน่าจะติดตามได้ทางหน้าจอนะครับที่เราขึ้นให้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับให้ปอพูดถึงฝากอะไรถึง
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ฝากกันนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับทั่วประเทศ
อืม ครับ อืม
นะครับก็สามารถบริจาคสิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็น ยารักษาโรคนะฮะอาหาร
ครับข้าวสารอาหารแห้ง
ครับผม
ครับ
ข้าวสารเลยเหรอครับ
อืม
ข้าวสารก็ได้นะครับพวกมาม่านะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นคือแต่ที่ต้องการมากนี้คือที่ได้ทราบข่าวมาคือผ้าอนามัยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะตอนนี้ต้องการมากนะครับก็เชิญบริจาคได้ที่นะครับที่บริษัท
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
SVTV ของเรา
ครับ
นะครับก็แล้วก็ที่เทศบาลด้วยนะครับเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับก็ตอนนี้กำลังรับบริจาคอยู่
ครับ กำลังก็คือบริษัทของเราเนี่ยจะตั้งจุดรับบริจาคอยู่
ครับผม
นะครับสามารถมาบริจาคได้นะครับเป็นทุกๆวันนะครับไม่มีวันหยุด
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับจะมาบริจาคที่ออฟฟิศของเรานะฮะที่บริษัทของเราก็สามแยกไฟแดงบางแสนนะครับก็ตรงข้ามกับป้อมตำรวจนะครับใกล้ๆกัน
อืม ครับ ครับจริงๆก็สอบถาม ชาวบ้านแถวนี้ก็รู้จักกันหมดนะฮะว่า
ครับผม
SVTV อยู่ตรงไหน
ครับผม
นะครับก็สามารถนำสิ่งของเหล่านี้มาบริจาคได้นะครับ
ครับผมช่วยๆกันครับคนไทยด้วยกันนะครับ
คือไม่จำเป็นอาจจะต้องนำเงินมานะครับก็คือไปซื้ออะไรเรียบร้อยซื้อน้ำเครื่องดื่ม
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าผู้เดือดร้อนนะครับมีเพิ่มขึ้นทุกวัน
ตอนนี้ต้องบอกว่าเดือดร้อนจริงๆครับ
นะครับแล้วก็แต่ละวันเนี่ยเขาต้องทานอาหาร3มื้อ
ครับผม
นะครับแถมเนี่ยคือต้องมาอยู่รวมกันอะไรเงี้ยนะฮะบางทีก็ต้องช่วยเหลือกัน
ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่มีรายได้อะไร
ครับ
นะครับทรัพย์สินที่สร้างมาก็โดนน้ำท่วมหมดแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะยังไงก็ช่วยๆกันแล้วกันนะครับใครที่มีเยอะก็ช่วยเยอะ
หมดตัวจริงๆ ครับผม ครับ ครับ
ใครที่มีน้อยก็ช่วยน้อย
ครับผมหรือบางคนบอกว่า
นะครับ
ไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์อยากจะช่วยออกแรงหรืออะไรเงี้ย
ก็ใช่เลย
ก็บอกได้นะครับ
ไปติดต่อที่เทศบาลแสนสุขได้นะครับว่า
ครับผมไปช่วยกัน
ต้องการมีส่วนช่วยเหลือออกแรงด้านนี้นะครับก็ไปพร้อมกับเทศบาลได้
ครับผม ครับ
เพราะว่าในทุกๆวันนะฮะเทศบาลก็จะมีการไปมอบของทุกๆวันอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับนี่แหละฮะคือน้ำใจจากคนไทยด้วยกันนะครับวันนี้รายการของเรานะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับยังไงสามารถรับชมได้นะครับผ่านทางนี่เลยเดี๋ยวขึ้นให้
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับในแต่ละวันชมที่ไหนนะครับช่องอะไร
ครับผม
เวลาอะไร
ครับ
นะครับแล้วก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้า
ครับผม
นะครับอย่าลืมนะครับว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกัน
ครับผม ครับผม
นะฮะไทยช่วยไทยใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ถ้าเราไม่ช่วยกันเองแล้วใครจะมาช่วยเราก่อนใช่ไหม
ครับผม
นะครับสิ่งแรกต้องช่วยกันก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ยังไงนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
ครับ
พบกับเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
One drink, two drink, three drinks, four. She had eyes that I couldn't ignore. I chatted her up out on the dance floor. She was out of cigarettes, so I walked her to the store. Skirt pulled up, pushed against the wall, but she pauses just to take a call. Joanne says,